นี่แหละครับผลงานปลากะมัง ฝีมือน้องแพรว
โอ้ ตัวงามอยู่จ้ะ ส่ำฝ่ามือพอดีเลย
เอ้ย วัดแฮงเลยปากฉีก
ต้องแฮงไว้ก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ กับบรรยากาศเย็นๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศดีมากๆ เลย เป็นตาบ่ฮ้อนบ่เอาครับ มื้อนี้ผมพาทุกท่านมาเอาบรรยากาศตกปลาหน้าดินอยู่หมายเฮานี่แหละครับ หมายแม่น้ำสงคราม หลายๆ ท่านถามว่าตกอยู่ไส ตกอยู่แม่น้ำสงครามครับ เบ็ดผมบ่ทันได้เอาลงรถเลย เพิ่งมาฮอดเมื่อกี้นะครับ รู้สึกว่าน้ำจะลงไปหมาดๆ ครับ ได้ลุ้นแน่นอนมื้อนี้ ก่อนหน้านั้นหลังจากที่เฮามาซิดล่าสุด มื้อหมอลำซิ่งเนาะ มันที่นี่น้ำขึ้นมาได้ประมาณ 2 เมตรครับ ขึ้นไวลงไว มื้อนี้ผมก็เลยมาจัดซะเลย ผมมาเบิ่งเมื่อวานเนี่ย เอ้า น้ำลงแล้วตัวนี้ว่าซั่น น้ำลงนี่มันดีเนาะครับ ข้อดีก็คือน้ำบ่แฮง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงน้ำโตนนี่ครับ น้ำโตนเนี่ยปลากินเบ็ดดี ลองเบิ่งครับ มื้อนี้จะเป็นคือจั่งความผมว่าบ่ เฮาจะได้ลุ้นบ่ น้องแพรวจะนำมาทีหลังเนาะครับ จั่งใดมื้อนี้น้องแพรวก็ต้องได้วัดเบ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ตามสัญญาที่ผมว่าจะพาน้องแพรวมาวัดเบ็ดเนาะ ยากธุระทุรังอยู่ครับ นำบ้านนำซอง เดี๋ยวน้องแพรวก็จะตามมา น้ำขุ่นๆ แดงๆ จั่งซี้ ได้ลุ้นแน่นอนครับ บ่น้อยก็ใหญ่ละเฮา ลุ้นไปนำกัน เวลาเฮาตกหน้าดิน เหยื่อดีปานใด คันแม่นหน้าสายบ่ดี กะเอาปลาบ่ได้ กะเอาปลาบ่อยู่ครับ ดวงเบ็ดที่ผมใช้ก็จะเป็นเบอร์ 9 เนาะครับเนาะ ทุกหมายทุกครั้งที่ผมมาตก ผมจะใช้เบอร์ 9 ตายโตเลยครับ ยี่ห้อหยังผมบ่บอกดอกครับ เขาเจ้าบ่ทันได้มาเป็นสปอนเซอร์ ใช้เบอร์ 9 นี่สามารถเอาปลาได้ประมาณฮอด 10 โลครับ หลังจาก 10 โลไปนั่นก็จะมีง้างแน่ละเนาะ เพราะว่าผมเอาขึ้นมาล่าสุด หมายนี่ใหญ่สุดก็คือเกือบ 7 โลนะครับเนาะ ปลานวลจันทร์นี่เนาะ เกือบ 7 โลก็อยู่จังมังเลย ใช้ดวงเบ็ดสามตัวครับ ถามว่าห่างจากตะกร้อบ่ ก็บ่ได้ห่างหลายครับ เพราะว่าคันเฮาห่างหลายนี่ ยามตะกร้อตีลงไป เหยื่อแตกโต น้ำพัดดวงเบ็ด เขาก็จะห่างจากตะกร้อ บัดยามปลามากินเหยื่อ ดวงเบ็ดอยู่ห่างหลาย มันก็บ่ถืกปากปลาครับ ต้องเอาอยู่บริเวณตะกร้อเนาะ ยามปลามาดูดเหยื่อ เบ็ดก็จะได้ลอยเข้าไปได้ง่ายๆ ของผมใส่ดวงเบ็ดสามตัวครับ ผู้ใดจะใส่หนึ่งตัว หรือว่าใส่สองตัวก็แล้วแต่หมายนะครับ มักจั่งใดก็จัดไป นี่แหละครับ สำคัญ คือหน้าเบ็ด หน้าสายเฮานี่แหละ ใส่สาย PE ครับ เพราะว่าจำเป็นต้องให้มั่นคงเนาะ ปลาตัวใหญ่ หมายใดบ่มีปลาตัวใหญ่ก็เชือกก็ได้ เอ็นก็ได้ครับ แต่ว่าผมจะใส่สาย PE อย่างเดียวเลย ตะกร้อนี่ก็แล้วแต่มักครับ ขนาดใด ขนาดใหญ่ก็ได้ ผู้ใดเหยื่อหลายก็ใส่ใหญ่ๆ ก็ได้ แต่ว่าผมใส่กลางครับ น่าจะประมาณ 2 เซนนี่แหละเนาะ 2 เซน 3 เซนนี่แหละ ก็ 3 เซนแหละครับ หนึ่ง สอง สาม 3 เซนนะ ปั้นเหยื่อก่อนครับ ส่วนเม็ดโฟมนี่หลายๆ ท่านก็ยังบ่เข้าใจเนาะครับ สำหรับนักตกปลามือใหม่ก็ยังบ่ทันได้รู้ว่าใส่เพื่ออิหยังก็มี หรือว่าเอาใส่ขนาดไหนก็มี เฮาก็ต้องเบิ่งดวงเบ็ดเนาะครับ คันแม่นดวงเบ็ดน้อยเฮาก็ใส่ไซส์น้อย ดวงเบ็ดใหญ่เฮาก็ใส่ไซส์ใหญ่ เพราะว่าจะให้ดวงเบ็ดลอยจากพื้นดิน ของผมใส่นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ให้เขาลอยจากพื้นดินอยู่ประมาณเซนหนึ่งเนาะ คันลอยสูงหลายดวงเบ็ดจะไปข้องเหงือก หรือว่าข้องหางข้องโตปลา ดวงเบ็ดจะบ่ลอยเข้าปากครับ เพราะว่าเหยื่อแตกโต เหยื่อก็จะอยู่พื้นดิน เวลาปลาเขามาดูด เขาก็จะดูดอยู่นำพื้นดินล่ะครับ ดวงเบ็ดก็จะได้ลอยเข้าปากปลาได้ง่ายๆ เนาะ เอาประมาณนี้ครับ เซนหนึ่งเนาะ คันเฮาเอาไปใส่น้ำลองเบิ่ง ดวงเบ็ดจะลอยขึ้นมาอยู่ประมาณเซนหนึ่งเนี่ย นั่นละ พอดีเลย ใส่ประมาณนี้ครับ คันแรกขวามือฝั่งทางพุ้นครับ หัวยวบโลด ตีบ่ทันได้พอ 5 นาทีเลยครับ ได้ลุ้นครับ ได้ลุ้น หัวยวบๆ แบบนี้กระดิ่งบ่ดังนี่ ลุ้นเบิ่งครับ ใหญ่หรือน้อย คันกลางครับ คันกลางก็เอา คันใดจะกินก่อน ปลาเข้าหาเหยื่อไวครับมื้อนี้ คันแม่นแดดกว่านี้ ผมว่าแฮ่งจะกินดีคัก ปลาใหญ่บ่ครับพี่น้อง หัวยวบยวบยวบค่อยๆ ปกติปลาใหญ่จะกินลักษณะนี้ครับ นั่น นั่น มันอยู่หรือเปล่าครับ รอให้ชัวร์ๆ นะครับเนาะ ให้เขากดคักๆ เลย จั่งไปวัด จั่งบ่เสียเที่ยวครับ หาเที่ยเขากำลังเล่นเบ็ดอยู่ กำลังกินเหยื่ออยู่ สายย้อนแล้ว นี่ครับ มื่นจักหน่อยนะครับ ผมไปมายาก เพราะว่าน้ำเพิ่งลด ปลากะมัง ใส่งามอยู่ครับ 3-4 นิ้วพู้นแหละ เกือบส่ำฝ่ามือ พื้นที่มื่นแฮงครับ ไปแฮงก็บ่ได้ บ่รู้ว่าน้องแพรวมาจะวัดได้บ่ หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุมานั่น น้องแพรวปวดขาเนาะครับเนาะ ยามไปไสมาไสย่างโดนๆ ย่างไกลแหน่ก็บ่ได้ เพราะว่าเจ็บขาปวดขา ผมก็เลยบ่ใคร่ให้ไปครับ หลายๆ ท่านก็เลยบ่ได้เห็น ส่วนมากก็จะได้เห็นน้องแพรวไปนำเนาะ ตั้งแต่รถลงคราวที่แล้วมา ปวดขา ลุ้นต่อครับ กินว่าแม่นปลาใหญ่ ยวบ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  ใส่กับปลากะมัง ปลาหยังก็เอาคือเก่าล่ะครับ เฮามาหาอยู่หากิน ยังคันขวามือคันแรกครับ กำลังกดอยู่ กดแฮงแท้ อยู่บ่ครับ น่าจะอยู่แล้ว บ่อยู่ครับ เบาๆ
สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าจ้า
มาบ่ทันวัดเบ็ด ว่างั้นเลย
<laughs> ได้ยินเสียงกระดิ่งอยู่ ได้บ่ล่ะ
ได้บ่ ว่าหั้นบ่ได้
อ๋อ ได้จักแต้มแล้ว
ได้แต้มหนึ่งละ
โอ้ หมานหมาน
กินไวอยู่ปลา
แล้วเวียกแล้วงานนำเฮือนก็ฟ้าวออกมาเลยจ้า มื้อเช้าพี่ตุ้มมาแต่เช้าแหน่จักหน่อย โอ้ บรรยากาศมื้อนี้คืออึมครึมแท้พี่
อากาศดี
เย็นดีหลายเนาะ มีลมพร้อม
คันไหน คันแรกขวามือตอดแต่โดนแล้ว ยังบ่ทันได้กดอยู่ แต่ว่าคันกลาง เปลี่ยนเหยื่อลงไปใหม่ๆ เนี่ย
อุ้ย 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 เอาแล้ว บ่แม่นอยู่แล้วบ่
อยู่ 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 มื่นค่อยๆ วัดเลย วัดเลย เอ้ย วัดแฮงเลยปากฉีก
ต้องแฮงไว้ก่อน คันเฮาบ่แฮงเจ้าปลาบ่อยู่เบ็ด ฝนลงเม็ดละ มาแล้ว มาแล้ว
มาปุ๊บก็ได้วัดปั๊บเลยครับ
อุ้ย อุ้ย คือดึงแฮงแท้ อุ้ย
ปลาอีหยัง เฮ้ย สองแต้มบ่
พี่ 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 มาซอยเนี่ย กอผักบุ้ง
แค่ต้องจับคันเบ็ดจังซี่เดี๋ยว เดี๋ยวเปล่า นี่มันจัง
โอ้ ตัวหนึ่ง
เดี๋ยว ค่อยๆ ไปเอาอันนั้นก่อน เออ เข้าใจอยู่ ต้องจับคันเบ็ดจังซี่เด้อ มันไอ้นี่มันเข้านี่ ย่ำมาไกลๆ ฟ้าวยกเลย มันจังสิบ่คล่อง หย่อนลง
ปลามันดิ้น เฮาก็เบิ่งบ่ได้แล้วว่ามันจะของบ่ของ เออ มันหลาย เบ็ดบ่ได้มีดวงเดียวเนาะ
กะมังครับ
อันแรก ฝนก็ลงเม็ด คันกลาง คันกลาง เอาเร็ว เอาเร็ว
เอาแล้วก็ไปวัด <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว บ่วัดจักเทื่อ
เอา
เอา
เบ็ดหัวตะติงเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ถ่าก่อน
กระดิ่งหัวตะดังเนาะ
<laughs>
ก็สิลุกออกมาได้ ย่านมื่นด้วยกันเด้
ค่อยๆ ค่อยๆ
มันจืด
มื้อนี้แดดแฮงบ่ออก พื้นที่แฮงบ่แห้งครับ มันเปียก เมื่อคืนนั้นฝนก็ตก
มันอยู่หรือบ่
ซิมเหยื่อซื่อๆ บ่
โอ้ ก็ซิมแฮงแท้
มันเงียบแท้บาด มันหลุดไปแล้วบ่ สายหย่อนบ่น้องแพรว
หย่อนอยู่
นี่ เอาเลย วัด เออ อยู่บ่
อยู่ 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 อยู่
จักว่าซั่นเด้
อยู่แล้ว อยู่แล้ว
ตั้งคันสูงๆ เวลาเอาปลามาตั้งคันสูงๆ คันมันเปิ้นไปทางไหน เฮาก็ดึงขึ้นมา เออ ตั้งคันสูงๆ ปั่นไวๆ มา นั่นละ <laughs> เอาให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ นี่แหละครับ ผลงานปลากะมัง ฝีมือน้องแพรว
โอ้ ตัวงามอยู่จ้ะ ส่ำฝ่ามือพอดีเลย
<laughs> ฮะ ปลาใหญ่ต้องมา ให้น้องแพรวได้วัดแน่นอนแหละมื้อนี้ เบ็ดเฮาผ่านมาเกือบ 2 ชั่วโมงครึ่งแล้วครับ เงียบเลย เพราะว่าอยู่ข้างๆ นี่เขาเจ้าเฮ็ดสะดุ้งครับ ซ่อมแซมสะดุ้ง ผมว่าปลาน่าจะตื่น คันว่าซั้นมันบ่เงียบโดนปานนี้ดอก น้องแพรวเข้าบ้านแล้วเนาะครับ ว่าจะไปเก็บผ้าว่าซั้น ย้านฝนตก เนาะ ตอดอยู่ต้นนั้น คันแรกซ้ายมือครับ ปลาตอดอยู่เมื่อกี้นั้น แต่ว่าเงียบโดนเลย ตอนนี้น่าจะประมาณเที่ยงแล้วครับ เที่ยงแล้วเนาะ เที่ยงกว่าๆ ลุ้นเบิ่งช่วงบ่าย บางเทื่อมีหลงมาครับ คันปลาบ่ตื่นก็คงจะได้วัดอยู่ตลอดเนาะ อันนี้เงียบ เงียบโดนเลยครับ ตรงกลางครับ อยู่ อยู่ เอาให้ชัวร์ๆ ปลากะมังนี่เป็นปลาปากบางเนาะครับ คันเฮามั่นใจว่าเขาอยู่แล้วบ่จำเป็นต้องวัดครับ เพราะว่าเดี๋ยวปากเขาจะฉีก รอบบ่ายครับ มาอีกแล้วครับ ตอนนี้ อยู่ครับ ต่อเนื่องจากเมื่อกี้เลยครับ แต่ว่าคันนี้ผมสังเกตเบิ่งตอนปลาคันกลางกด รู้สึกว่าคันนี้กดนำอยู่เด้ครับ กดพร้อมกันเนาะ ปลากะมังครับ รู้บ่ กะมังครับ มาอีกหนึ่งแต้ม ของคันนั้นมานำเมื่อกี้ ตอนนี้ปลานิลคางดำกำลังเป็นกระแสนะครับ ผมว่ามันคือปลานิลครับ บ่แม่นปลาหมอ ปลานิล คันแม่นมาระบาดอยู่ทางแถวบ้านผมนะ ผมว่าใหญ่บ่ทันครับ เว้าซื่อๆ โลด รับรองเกลี้ยงตับ ตอนนี้เวลาบ่าย 3 นะครับ ผมคิดว่าช่วงแลงๆ มานี่ ปลาเริ่มเข้าครับ เพราะว่าเพิ่นเซาเฮ็ดสะดุ้งแล้ว เริ่มเงียบแล้ว แต่ว่าปลาเริ่มตอดซุคันเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านอยู่ให้ฮอดค่ำลองเบิ่งเลย ว่าปลาจะกินส่ำใดมื้อนี้ เฮาจะได้นวลจันทร์บ่ครับ ลุ้นเบิ่ง กะมังใหญ่ครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีก นี่ครับ โอ้โห สุดยอดเลยตัวนี้ ใหญ่กว่าหมู่ครับมื้อนี้ กินโดน <laughs> กว่าจะกดให้ ทีแรกผมก็ว่าแม่นพันกันครับ กับคันแรกฝั่งขวามือ คันแรกขวามือก็ยังกดหัวคือเก่าอยู่ครับ แฮ่งค่ำมาแฮ่งโตใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น หวังว่าจะมีไซโลครับ กินแต่คันเดียวครับ สุดยอด <laughs> เบิ่งเอาครับ มีแต่ตัวใหญ่ อุ๊ย ผมลืมขยายกล้อง <laughs> เต็มจอเลย คันกลางอีกแล้วครับ กินแต่คันเดียวล่ะเบิดมื้ออยู่นี่ เอาลงไป คันหมาน พี่น้องเชื่อเรื่องคันหมานบ่ครับ ตั้งแต่กี้เบ็ดเฮาจะเป็นคันแดงน้อยเนาะ คันหมานที่ปลาเข้าดีที่สุด เข้าดีแบบผิดปกติเลย ตั้งแต่ได้คันนี้มา คันนี้รู้สึกว่าหมานอยู่ครับ เอาไปซิดปลากดก็กินดีอยู่ อยู่แล้วครับ อยู่แบบใด <laughs> ตอนวัดมาหนักๆ อยู่เด้ครับ พอเอาขึ้นมาแล้วเบาแวง <laughs> ผมยังครับ เอาไหม ตาลิโตนแนวตักปลานะครับ มื้อนี้บ่ได้ลงน้ำเลย <laughs> บ่มีปลาใหญ่ ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าๆ แล้วครับ สามไม้สุดท้ายครับ คันใดกินผมจะเก็บขึ้นมาเลยครับ ค่ำแล้วเนาะ 5 โมงแล้ว มื้อนี้ถือว่าอยู่เต็มที่เลย ตั้งแต่เช้าฮอด 5 โมงเลย ปกติเราจะกลับช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 ปลาก็ยังตอดอยู่ครับ แต่ว่าคันใดกินก็คือเก็บเลยครับ ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะ มื้อนี้เราก็ได้หลายแล้วล่ะครับ เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ ถิ่มไว้โดนเติบ หล่อนเบิด เดี๋ยวเรามาเบิ่งปลานำกันครับ มื้อนี้ผมว่าจะเอาไปปล่อยสระเนาะครับ บ่ได้เฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เบิ่งปลานำกัน ไปปล่อยสระไว้ครับ ยามเราอยาก เราก็เอาอยู่ในสระมาอยู่มากิน ช่วงนี้เราหาได้ เราก็เอาไปปล่อยไว้ ปล่อยนำกินไปนำล่ะครับ มื้อนี้บ่ได้แต้มใหญ่ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าเราก็ได้หลายอยู่ดอก โอ้ แตกสวด น่าจะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ประมาณ 10 กว่าแต้มหมดแล้วครับ ประมาณนี้ดอก ว้า นี่ครับ ใส่ถังไปจั่งซี้เนาะ ไป เอาไปปล่อยครับ
ได้หลายปานใดอะ มาปล่อยนี่
10 กว่าโต
โอ้ ตั้งแต่กลับบ้านนำมานี่หมานเนาะ
ปลากินอยู่ช่วงบ่ายๆ นี่แหละ น้องแพรวมา ปลาบ่กินได้ช่วงนั้น เขาเจ้าเล่นน้ำ เทลงเบิดเลยครับ
แสดงว่าแพรวอยู่บ่หมาน
เขาเจ้าเฮ็ดสะดุ้งเด้
จัดไป
เทลงไปเลย
ปล่อยเลย
เต็มสระอาญะ
ไว้กินรอบหน้า
สระนี่ปลาบ่ออกเนาะครับ แล้วผมก็ไต่แมงไว้ให้เขาพร้อม ยามมื้อคืนเขาก็กินแมง เราบ่จำเป็นต้องเกลี่ยหัวอาหารก็ได้ แต่ว่าสระนั่นออกแน่บ่ออกแน่ ปลาเลี้ยงปลาปล่อย
<laughs>
บ่เป็นหยัง อ่ะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพรวมาอยู่สม่ำเสมอครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ไว้พ้อกันใหม่จ้า